สวัสดีครับนานาพามาดูแพลูกแก้วคือหลังที่ว่าการอำเภอ ศรีสวัสดิ์นะครับ หลังที่ว่าการอำเภอถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าตรงไหนก็ปักหมุดเลยครับพิมพ์ว่าแพลูกแก้วนะครับ ก็มาตรงนี้มีอะไรบ้างครับ ตรงนี้ผม นี่นะครับ ก็คือมีหน้าแพกว้างมากนะครับ คือลุงจะมีสามแพนะครับ ช่วงนี้ว่างหน้าหนาวปลาไม่ค่อยกินก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ อ่าหน้ากว้างมากนะครับ ก็ตีเบ็ดทีๆก็ได้สามสี่สี่สิบคันนะครับตีแบบโล่งๆสบายๆก็ได้ยี่สิบ แต่ก็ตีไม่ถึงแล้วครับอ่า นี่นะครับ <coughs> หน้าแพ ส่วนข้างในก็จะเป็นแพ แพเป็นหลังเลยนะครับ แพเป็นหลังเลยนะครับแล้วก็มี นั่งได้ มีถังน้ำแข็งมีเตาแก๊สให้ใช้ด้วยนะครับ มีถังน้ำแข็งมีเตาแก๊ส ห้องนี้เป็นเครื่องครัว เนี่ยก็เป็นเครื่องครัวมีชูชีพให้เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ มีพัดลมให้ใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บ ส่วนห้องมุมนี้จะเป็นห้องเก็บเครื่องนอนนะครับ คือเครื่องนอนก็ใช้ได้แต่ว่าอาจจะเก่าบ้างอะไรบ้างนะครับแต่แกก็ซักนะแต่ว่ามันว่าเครื่องนอนหมอนอะไรมันเก่านะครับ ถ้าใครที่ชิวสายผู้ชายก็ นอนได้แต่ว่าถ้าเป็น คนที่รักสะอาดหรือพาแม่บ้านมาก็อาจจะต้องเตรียมมาด้วยนะครับ ห้องน้ำก็ตามสภาพครับห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะพาแม่บ้านมาจะได้ทราบนะครับห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะ ผมมาคนเดียวผมก็อาบน้ำตรงนี้เลยครับข้างๆนี้เลย นะครับน้ำสะอาดบริสุทธิ์ครับน้ำเยอะด้วยช่วงนี้ก็สะอาด ผมมานั่งอาบตรงนี้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลปลาก็มีปลาหลายชนิดนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแพลุงอ่ะเขา ไม่ค่อยได้อ่อยเขาก็เหมือนตีหน้าแพเลยเหมือนไม้ดิบตีหน้าแพนะครับ ปลาก็ลุ้นเอาแต่ปลามาแต่ละครั้งก็ได้ปลาติดไม้ติดมือไป ก็ได้ได้ไม่เยอะแต่ก็ได้ไปตลอดนะครับ นี่ก็ได้ปลานิลใหญ่ไปตัวหนึ่งบัตเตอร์โลครึ่งอีกตัวหนึ่งปลานิลก็เกือบสองโลนะครับ คือถ้าใครมาตกที่นี่ ผมแนะนำว่าถ้าใครต้องการบรรยากาศชิลๆในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ได้ลุ้นปลาไปด้วยก็เน้นที่นี่นะครับ แต่ถ้าใครเน้นจำนวนปลาว่าอยากได้ปลาเยอะๆก็ไม่แนะนำตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อ่อยไว้ แต่ถ้าช่วงปลามันกินจัดก็มีครับช่วงปลาไม่กินก็มีผมมาตกบ่อยก็ เจอทุกบรรยากาศนะครับ บางทีแขกข้างๆอ่ะปลาไม่กินสักตัวก็มี นะครับ อีกแขกบางคนก็ปลากินไม่หยุดก็มี มีหลายแบบครับขึ้นอยู่กับฝีมือด้วย ฝีมือด้วยแล้วก็บางคนใช้เบ็ดเล็กก็จะกินบ่อย เบ็ดใหญ่จะไม่ค่อยกินนะครับ แต่อย่างเงี้ยผมมาเนี่ยช่วงมันหน้าหนาวก็ ช่วงมันหน้าหนาวก็ปลามันก็จะกินห่าง คือเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอะไรยังไง แต่ว่า ถ้าใครต้องการมากินบรรยากาศตรงนี้ดีแน่นอนคุ้มนะครับ คนหนึ่งสามร้อย ราคานี้แค่ค่านอนก็คุ้มแล้วนะครับ นี่มี ที่ให้ตกปลาอย่างสบายๆด้วยบอกเลย แต่ว่าปลาอาจจะไม่ชุกชุมมาก แต่ก็มีปลาติดไม้ติดมือตลอดนะครับ กลางคืนปลาก็กิน กลางวันก็ กินมันเป็นห่วงครับมันเป็นห่วง นะครับ ปลาก็มีหลากหลายครับ เคยได้เกือบทุกปลาครับ ไม่เคยได้ปลาเค้ากับปลายี่สกไทยนะยี่สกเทศเคยได้แล้ว นะครับ มีก็มีปลาสวายปลานิลปลาหมอบัตเตอร์ปลาตะกับ ปลาตะเพียนปลาสร้อยปลากระมังสร้อยนกเขา นะครับชะโดเยอะด้วยครับ <laughs> อันนี้ชะโดเยอะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสายชิวๆผมแนะนำที่นี่ครับ ราคาประหยัดนะครับ แต่ว่ามีปลาให้เล่นแต่ไม่เยอะ แต่ถ้าท่านต้องการเป็นเนื้อเป็นหนังน้ำน้ำได้เยอะๆต้องเป็นหมายอ่อยนะครับ หมายอ่อยก็ต้องไปดูมาเออไต่ที่ไว้ใจได้ด้วยครับ เพราะว่า ไต่บางท่านอ่อยจริงไต่บางท่านก็อ่อยไม่เต็มนะครับ ก็แนะนำรีวิว แพลูกแก้วเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยในแพลูกแก้วก็สอบถามในคอมเมนต์มาได้นะครับ